สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานส่วนเสริม NVDA ที่ชื่อว่า Accessible Agenda นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเข้ามาจัดการในเรื่องของเวลาของตารางนัดหมาย หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตเรานะครับ ในเรื่องของการทำงานหรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ผู้บริหารหรือพนักงานทั่วไปนะครับ ที่แต่ละวันเนี่ยมีงานเข้ามาหลากหลายมากนะครับ บางทีทำให้เราหลงหลงลืมลืมๆทำให้เราพลาดงานอันสำคัญไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการแล้วก็เตือนเราให้ทราบนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับ วางลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถไป Download เข้ามาติดตั้งใช้งานกันได้เลยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งเหมือนส่วนเสริม NVDA ทั่วไปได้เลยนะครับ ก็ enter ไปแล้วก็ตอบ yes OK อย่างเดียว แล้วก็ restart NVDA ให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วให้เราใช้ NVDA F4 ครับ
No 15/06/2023 dialog. No items found list. Appointment. No appointments 1 of 1.
นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับเป็นวันปัจจุบันนะครับ วันที่เราทำงานอยู่นะครับ สมมุติว่าวันนี้ไม่ใช่สมมุติแหละ วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ 15 เดือนมิถุนา2566 หรือ 2023 นะครับ มันก็จะขึ้นมาวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ 15 จูน 2023 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเช็คว่า เอ๊ะวันที่วันเวลาของเราตรงไหม ถ้าเราไม่ตรงนะครับ วันเวลาไม่ตรงก็ไปตั้งให้ตรงนะครับ ตั้งวันเวลาของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้ตรงก่อนนะครับ ถึงมาตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแท็บดู จริงๆ แล้วมันมีshortcut นะครับในเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับ ผมแท็บลงมาครับ
Add button Alt plus A.
Add นะครับก็คือการเพิ่มนะครับ การเพิ่มพวกนัดหมาย การเพิ่มตารางต่างๆนะครับ แท็บลงมาครับ
Edit button Alt plus E.
Edit ก็คือการแก้ไขนัดหมายนะครับ
Remove button Alt plus R.
Remove ก็คือการลบนะครับ
Search button Alt plus S.
Search ก็คือการค้นหานะครับ
Exit button Alt plus X.
Exit ก็คือออก
Day. Edit selected 15.
นะครับ Day ก็คือตัวนี้จะเป็นวันปกตินะครับ วันปัจจุบัน
Month. Combo box June collapsed.
นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงปรับตรงนี้ได้เลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกเอาตอนที่เราสร้าง
Year. Edit selected 2023.
นะครับ
Edit read only multi-line Thursday.
No items found list. Appointment. No appointments 1 of 1.
นะครับ ตรงนี้ก็ no appointment นะครับ ก็คือมันยังไม่มีนะครับ มันยังไม่มีมาให้นะครับ เราจะต้องสร้างก่อนนะครับคำสั่งในการสร้าง appointment ก็คือ alternate A นะครับ ในขณะที่เราอยู่ตรงหน้าตัว accessible agenda นะครับ alternate A ไปเลย
Add dialog. Day. Edit selected 15.
นะครับ สมมติว่าเราจะสร้างนัดหมายวันนี้นะครับ เราก็เลือกวันนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะสร้างนัดหมายพรุ่งนี้นะครับ เราก็เลือกวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 16 นะ
16.
ครับ
Selection removed.
16 นะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ ในการเลือกวันที่นะครับ
15, 14, 15, 16.
16 นะครับ ผมก็จะเลือกให้แจ้งเตือนวันพรุ่งนี้นะครับ เสร็จแล้วผมแท็บลงมาครับ
Month. Combo box June collapsed.
มันนะครับก็คือเดือนนะครับ เดือนก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงเลือกได้นะครับ
May, June.
โดยที่มันจะ active อยู่ที่เดือนปัจจุบันให้นะครับ June นะครับ เสร็จแล้วผมแท็บลงมาครับ
Year. Edit selected 2023.
นะครับ year ก็คือเป็นปีนะครับ เป็นคริสตศักราชนะครับ
2022, 2023.
นะครับ แท็บลงมาครับ
Edit read only multi-line Friday.
นะครับ edit multiline Friday ก็คือมันตรงกับวันศุกร์นะ วันที่ 16 นะครับ แท็บลงมาครับ
Hour. Edit selected 14.
นะครับ
Edit hour. Edit selected 14.
hour นะครับ ก็คือเวลานะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะให้มันแจ้งเตือนนะครับ
13. Select 14, 15, 16.
โอเค 16 นะครับ ผมก็จะสมมุติว่าผมจะให้มันแจ้งเตือนตอน 4 โมงเย็นนะครับ แท็บลงมา
Minutes. Edit selected 9.
minute ก็คือ
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เอาไว้ที่ 4 โมงตรงแล้วกันนะครับ 16 นาฬิกาตรงนะครับ อันนี้เราเลื่อนลูกศรขึ้นลงปรับได้เหมือนกันนะครับ
Description. Edit multi-line blank.
Description นะครับ ผมก็จะ
Thai, Thailand.
พิมพ์นะครับ พิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่าอย่าลืมตรวจหวยนะครับพวกนี้หวยออกนะครับ
ปยสระอา
ลืม
ลอสระอืมอตรวจหอวยนสระอะคอรอไม้หันอากาศบ
โอเค
อย่าลืมตรวจหวยนะครับ
โอเค อย่าลืมตรวจหวยนะครับนะฮะเสร็จแล้วผมแท็บลงมาครับ
Repeat button Alt plus R.
Repeat ก็คือให้มันแจ้งเตือนซ้ำไหมนะครับ ก็ผมก็ไม่ให้มันแจ้งเตือนซ้ำ ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งได้นะครับ ว่าจะให้มันแจ้งเตือนซ้ำหรือเปล่านะครับ ผมแท็บลงมาครับ
Alarms button Alt plus A.
Alarm นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะให้มันแจ้งเตือนเป็นเสียงแล้วกัน
Space. Alarm setting dialog select when alarms will be play. Set alarm for the day before checkbox not checked.
นะครับ มันก็จะบอกว่าให้เลือกว่าให้มันแจ้งเตือนตอนไหนนะครับ ให้มันแจ้งเตือนตอนไหน
Set alarm to 1 hour before. Set alarm for the day before checkbox not checked.
Set alarm a day before ก็คือให้มันแจ้งเตือนล่วงหน้า 1 วันนะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ
Set alarm to 1 hour before checkbox not checked.
Set alarm 1 hour before ก็คือให้มันแจ้งเตือนก่อน 1 ชั่วโมง
Set alarm to half hour before checkbox not checked.
Set alarm before half an hour นะครับ ก็คือให้มันแจ้งเตือนก่อนครึ่งชั่วโมง
Set alarm to 15 minutes before checkbox not checked.
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Set alarm before 15 minutes before
Set alarm to 15 minutes before check.
To 15 minutes before นะครับ ก็ให้มันแจ้งเตือนก่อน 15 นาที
Set alarm to the exact hour checkbox not checked.
Set alarm to exact นะครับ hour นะครับ ก็คือให้มันแจ้งเตือนเลย พอถึง4โมงเย็นก็ให้มันแจ้งเตือนตอน4โมงเย็นเลย
OK button.
นะครับ
Set, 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 cancel button.
ผมก็จะ
Set alarm for the day before check. Set alarm to 1 hour before checkbox not checked.
Set alarm 1 hour before นะครับ ผมก็
Space. Checked.
กด space bar ในการเช็คนะครับ ผมจะให้มันแจ้งเตือน 1 ชั่วโมงล่วงหน้า
Set alarm to half hour before. Set alarm. Set alarm. OK button.
หลังจากนั้นผมก็แท็บมาที่โอเค
Space. Add dialog. Alarms button alt plus A.
นะครับ
OK button.
เสร็จแล้วก็แท็บมาที่โอเคนะครับ
Space. Agenda dialog record saved successfully. OK button.
นะครับ มันก็จะบอกว่า
OK button focused. Agenda dialog record saved success.
Agenda นะครับ record save successfully นะครับ ก็จะให้เราโอเคเราก็โอเคไปเลย
Space 15/06/2023 dialog. No items found list. Appointment. No appointments not selected 1 of 1. Appointment. No appointments 1 of 1.
นะครับ
Appointment. No appointments list. Add button alt plus. No items found list. Appointment. No appointments 1 of 1. Edit read only multi-line Thursday. Year, month, day, exit button alt plus, search button alt plus, remove button alt plus R, edit button alt, add button alt, no items found list, appointment, no appointments 1 space. Add button alt plus A, edit button alt plus E. Space. Agenda dialog you have not selected any appointment. 15 slash remove button, search button alt plus, exit button alt plus, search space, agenda search dialog, next 7 days, search by text. Next 30 days, date range, next 7 days. 1 items found, list, tomorrow, 1600 hours, appointment.
อย่าลืมตรวจหวยนะครับ
1 of 1.
นะครับ ประมาณนี้ <laughs> ก็คือเวลาที่เราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ครับ
Add button alt, 1 items found, list, tomorrow, 1600 hours.
เวลาที่เราตรวจไม่ใช่ตรวจ <laughs> เวลาที่เราแทรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องไป search ก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้น Active แบบนี้นะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นก็ปิดออกไปก่อนก็ได้นะครับปิดออกไปนะครับ
15/06/2000, desktop list, P.
แล้วก็ NVDA F4
No, 15/06
นะครับ
Appointment, no appointments list item focus selected 1 of 1.
นะครับ เวลาที่เรา alternate F4 แบบนี้นะครับ ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องไปดูนะครับว่าตรง Search นะครับ
Add button, edit button, alt, remove button, alt, search button, alt plus S.
ตรงนี้นะครับ Search ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแท็บลงมา
Space, agenda search dialog, type of search, combo box search by text collapsed.
จริงๆแล้วถ้าเราไม่แท็บนะครับ เรา alternate F ก็ได้alternate S ก็ได้นะครับ มันจะมาที่ search ให้ เดี๋ยวผมจะลองออกไปนะครับ
15/06. Edit year, edit selected 2000. Edit read no items found list.
นะครับ ลองผมจะใช้ alternate S ดูนะครับ S Sierra นี้นะครับ
Appointment, no appointments 1 of 1. Add button, edit button, remove button, search button, alt plus S.
นะครับไม่ขึ้นนะครับ ผมใช้ shortcut ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าของใครใช้ไม่ได้ก็แท็บมาที่ Search ก็ได้นะครับเรา Space Bar ไปเลย
Space, agenda search dialog, type of search, combo box search by text collapsed.
อันนี้นะครับมันจะมี Search by tag by text นะครับ ก็คือเราจะพิมพ์เอานะครับ พิมพ์หัวข้อพิมพ์ตารางนัดหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วผมจะเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Next 7 days.
Next 7 day นะครับ ก็คือเราอยากจะรู้ว่าตารางนัดหมายเราอีก 7 วันข้างหน้ามีอะไรบ้างนะครับ
Next 30 days.
Next 30 day ก็คือ 1 เดือนข้างหน้านะครับ มันจะ list ออกมาให้ดูเลย
Date range.
นะครับ date range ก็คือเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะให้มันค้นหาระหว่างวันไหน เดือนไหนถึงวันไหนเดือนไหนนะครับ ก็
Next, next, search by text. Enter the text to search. Edit blank.
พอถ้าเราเลือกหัวข้อได้เรียบร้อยนะครับ
Type of search.
เราก็แท็บลงมา มันจะ มี
Enter the text to search.
สมมุติว่าเราเลือก text นะครับ แท็บลงมา มันจะเป็นให้เราใส่ text ที่เราต้องการค้นหา นะครับ
Type of search. Next 7 days. Search button Alt plus S. Type of search.
ถ้าเป็น next 7 day หรือ
Next 30 days.
next 30 day เนี่ย เราสามารถ enter ได้เลยนะครับ
Date range.
ถ้าเป็น date range นะครับ เราแท็บลงมาก็จะ
Initial date, day, edit selected fifth, type initial date, day, edit select.
ครับ initial day ก็คือวันที่เริ่มต้น
Month, combo box June collapsed.
นะครับ
Year, edit selected 2020.
ก็จะมีวันเดือนปีที่เริ่มต้น
Final date, day, edit select.
final day ก็คือให้มันถึงวันไหนนะครับ
Month, combo box year, edit selected.
เดือนไหน แล้วก็ปีไหน
Search button alt.
แล้วก็แท็บมาที่ search นะครับ
Year, month, final year, edit selected to month, initial date, day, type of search, combo.
ตัวนี้นะครับ
Next, next search.
ก็ในส่วนผมนะครับ ผมก็แค่อยากจะทราบในส่วนของ 7 วัน 7 ตารางนัดหมายในอีก 7 วันข้างหน้าว่ามีอะไรบ้าง ผมก็
Next 7 days.
เลื่อนลูกศรมาที่ next 7 day ผมก็ enter ไปเลย
One items found. List. Tomorrow, 1600 hours. Appointment.
อย่าลืมตรวจหวยนะครับ
1 of 1.
นะครับก็จะมี 1 appointment file นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบันทึกไว้แค่ตัวเดียวนะครับ มันก็จะมีการเช็คก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เช็คตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้เซตตัวอย่างการแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองไปตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ก็สมมติว่าผมเจอแบบนี้นะครับ ผมสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงในการเลือกนัดหมายนะครับที่ต้องการ แล้วเราสามารถที่จะ alternate E เพื่อแก้ไขนัดหมายได้นะครับ หรือ alternate R เพื่อลบนัดหมายนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวสมมติว่าผมจะแก้ไข ผมก็เลื่อนมาที่อย่าลืมตรวจหวย แล้วก็ alternate E
Tomorrow, 1600 hours, appointment.
อย่าลืมตรวจหวยนะครับ
1 of 1.
นะครับ
Add button Alt plus, 1 items found, list, tomorrow, 16, tomorrow, 16.
อ้าวไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็ลอง enter ดูนะครับ จริงๆแล้วคู่มือเขาบอกว่า
Tomorrow, 16.
ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราเลือกเสร็จแล้วเราแท็บลงมา
Add button Alt, edit button Alt plus.
ตรงนี้นะครับ edit แล้วก็ space bar ไปเลย
Space, pressed.
นะครับ
Remove button Alt, edit button Alt plus E.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Remove, remove all, cancel button Alt plus C. Remove all button Alt plus, cancel button type of search, comp search button, 1 items found, list, tomorrow, 1600 hour, add button, edit button Alt plus E. Space, pressed.
นะครับ
Remove button Alt, edit button Alt plus E, add button, 1 items found, list, tomorrow. Search type of search, combo box next 7, search 1 items found, list, tomorrow, 60, add button Alt plus A, edit, remove button Alt plus R, space, pressed. Remove all button Alt plus L, remove edit button, add button Alt plus 1 items found, list, tomorrow.
รู้สึกว่าตัว shortcut มันน่าจะยังไม่ทำงานนะครับทำงานได้ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
15/0.
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เบื้องต้นเราสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้แต่ shortcut เนี่ยรู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่ไปให้นะครับ
Add button Alt plus A.
มันอาจจะไปชนกับตัวคำสั่งอื่นก็ได้นะครับ
Edit button Alt plus E. Add button no items found.
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองเขาบอกว่า
1600 hours appointment.
อย่าลืมตรวจหวย
Appointment. No appointment.
นอกจากพวกคำสั่งพวกนี้แล้วนะครับ พวกคำสั่งพวก add พวกอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถเมื่อเราอยู่ในโปรแกรมนะครับ เมื่อเรา NVDA F4 เนี่ย เราสามารถ alternate ลูกศรซ้ายในการดูนัดหมายก่อนหน้านะครับ แล้วก็ alternate ลูกศรขวาในการดูนัดหมายถัดไป alternate ลูกศรขึ้นก็คือดูนัดหมายเดือนก่อนหน้า ไม่ใช่เดือน อาทิตย์ก่อนหน้าครับ 7 วันก่อนหน้า แล้วก็ alternate ลูกศรลงนะครับ ดูนัดหมาย 7 วันถัดไปนะครับ แล้วก็ alternate page up ก็คือดูนัดหมาย 1 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ alternate page down ก็คือดูนัดหมาย 1 เดือนข้างหน้านะครับ 1 เดือนถัดไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทดลองดูใช้ shortcut ดูแล้ว
Appointment. No appointments 1 of 1.
ใช้ได้นะครับ
Appointment. Appointment. No appointment. Appointment. No appointments 1 of 1. Appointment. Appointment. No appointment. Appointment. No appointments.
นะครับ ตัวนี้
Add button Alt plus. No items found list. 1600 hours appointment.
อย่าลืมตรวจหวยนะครับ
1 of 1.
นะครับตอนนี้
Appointment. No appointments 1 of 1.
ผมมี appointment ตัวเดียวนะครับ มีนัดหมายตัวเดียว ก็เลยมันขึ้นอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้คำสั่งพวกนี้นะครับในการเช็คได้นะครับ เมื่อเราตั้งตัวนัดหมายแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ alternate ลูกศรซ้ายดูนัดหมายก่อนหน้า alternate ลูกศรขวาดูนัดหมายถัดไป alternate ลูกศรขึ้น ดูนัดหมาย 7 วันก่อนหน้านี้ alternate ลูกศรลงดูนัดหมาย 7 วันถัดไป แล้วก็ alternate page up ก็คือดูนัดหมาย 1 เดือนก่อนหน้า แล้วก็ alternate page down ดูนัดหมาย 1 เดือนถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น shortcut ที่ทำให้เราเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับ
Desktop list.
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ
Black diamond.
ใช้ตัว Accessible Appointment นะครับ ลองไปปรับใช้งานกันดู แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ